สวัสดีครับผมโจณัฐเดชนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมารีวิวการใช้ตัวออกซิเจนกระป๋องหรือออกซิเจนพกพา ก็ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ทดแทนการให้ออกซิเจนโดยเครื่องออกซิเจนหรือถังออกซิเจนได้ทีเดียวแต่เป็นตัวที่เรียกว่าใช้ในการฉุกเฉินนะครับในกรณีที่เรียกว่าระหว่างเดินทางนั่นเองนะครับ ปกติเขาจะใช้ในการออกกำลังกายสำหรับสำหรับนักกีฬาที่ต้องการออกซิเจนเร่งด่วนนะครับหรือคนที่เรียกว่ามีภาวะขาดออกซิเจนแบบชั่วคราวนะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยจะช่วยสำหรับถ้ามีอยู่ที่บ้านก็เรียกว่าช่วยอุ่นใจขึ้นนะครับถ้าเกิดเรามีภาวะเรื่องขาดออกซิเจนใช้ตัวนี้ก็อาจจะดูแลได้ถึงหลายชั่วโมงทีเดียวนะครับแต่อาจจะไม่ได้ทดแทนเครื่องออกซิเจนทีเดียววิธีการใช้ง่ายมากครับกรณีคนที่สั่งเจลพลัสจะได้หนึ่งกระป๋องนะครับ หนึ่งกระป๋องมีทั้งหมดแปดลิตรนะครับวิธีการใช้ง่ายมากก็คือแกะนะครับก็หลังจากที่เราแกะตัวของกระป๋องนี้แล้วเนี่ยจะมีส่วนประกอบแค่สองส่วนนั่นเองนะครับนั่นก็คือตัวของฝา ก็ให้ถอดฝานี้ออกนะครับมันจะมีตัวล็อกนี้ให้เสียบไปที่ นะครับให้ตัวเว้าสูงเนี่ยเป็นโค้งของจมูกนะครับอยู่ด้านบนนะครับโค้งตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนปากเนี่ยก็จะ โค้งน้อยกว่านะครับวิธีการใช้ง่ายมากครับ ก็ให้ครอบไปที่ปากและจมูกนะครับแล้วก็ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วิค้างไว้แล้วกดให้มีตัวของออกซิเจนออกมานะครับ แล้วก็หายใจออกครับคือหายใจเข้าประมาณสักสิบวินะครับเพื่อออกซิเจนบริสุทธิ์ได้เข้า ปอดเรามากที่สุดนะครับแล้วก็ตอนหายใจออกก็คือเอาตัวกระป๋องออกได้นะครับอาจจะทำติดต่อกันสิบครั้งได้นะครับ แปดถึงสิบ ครั้งได้นะครับต่อหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวขออีกหนึ่งรอบนะครับครอบปากนะครับ หายใจออกครับพอเราใช้เสร็จนะครับก็ ก็ถอดออกได้นะครับ แล้วก็ ปิดกลับไปนะครับแนะนำว่าควรใช้แค่กระป๋องหนึ่งต่อบุคคลหนึ่งนะครับอย่าใช้ หลายๆคนนะครับจะติดโควิดได้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เฉพาะบุคคลแล้วกันนะครับก็หวังว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้กับทุกท่านได้อุ่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็กรณี ท่านมีความสงสัยในเรื่องของการ ติดเชื้ออยากให้ไปตรวจนะครับแล้วถ้าเกิดว่า ในระหว่างที่เราได้รับผลแล้วหายใจไม่ค่อยออกนะครับยังมีระหว่างรอผลเนาะบางทีเราอาจจะมีโอกาสติดแต่ว่าเรารอผลอยู่เนี่ยเรารู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับตัวนี้ก็จะมาช่วยแบ่งเบาได้มากเลยครับ